ศิลปินแห่งชาติ นายหวังดีนิมาหรือเป็นที่รู้จักกันดีว่าหวังเต๊ะเป็นศิลปินผู้มีความสามารถเป็นเลิศด้านศิลปะเพลงพื้นบ้านมีความชำนาญพิเศษในการแสดงลำตัดโดยตั้งชื่อคณะว่าลำตัดหวังเต๊ะซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของลำตัด
ส่องวิวรณ์นะสอนซ้ำซ้ำห้ามไม่ให้ไปคลำนะก็กระเป๋าใคร พี่มาธุระนะที่ตรงนี้อยู่เนอะ พี่มาธุระก็ที่ตรงนี้นะพี่ไม่เลยไปที่
นี่ลูกคอ
ตรงไหน ตรงไหนนะ
กล่าวได้ว่าหวังเต๊ะเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์และสืบทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านให้ยืนยงอยู่ได้อย่างน่าภาคภูมิใจยิ่งหวังเต๊ะเป็นศิลปินที่ได้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งด้านสร้างสรรค์และอนุรักษ์ศิลปะอันเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมไทยมาตลอดระยะเวลายาวนานจนได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านประจำปี
นะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะไม่ต้องห่วงใย นั่นแหละจะมา ถามเธอสักที
2531
รอตั้งโน้นไม่มีคนมารอมาเจอเอาต่อมาให้ตายนรงเอ้ยนรงอ่ะนรงนอมาเห็นเราเป็นหัวต่อหัวต่อหูไปได้เห็นผู้ชายหล่อหล่อเป็นหัวต่อ
ไพรัตน์ สังวริบุตรหรืออารังเป็นผู้กำกับและผู้จัดละครโทรทัศน์เริ่มทำงานในวงการบันเทิงโดยได้รับการหล่อหลอมความเป็นศิลปินจากบิดาซึ่งเป็นเจ้าของค่ายกรุงเทพภาพยนตร์โดยเริ่มช่วยงานภาพยนตร์ต่อมาเป็นผู้ถ่ายทำภาพยนตร์โดยเริ่มด้วยเรื่องรอยไถจนได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ไพรัตน์ สังวริบุตรเข้าสู่วงการโทรทัศน์ในปีพุทธศักราช 2510 โดยก่อตั้งบริษัทดาราฟิล์มผลิตภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องปลาบู่ทองทางช่องเจ็ดสีซึ่งสร้างมาจากนิทานพื้นบ้านต่อมาจึงผลิตผลงานประเภทนิทานพื้นบ้านและจักรวงศ์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ไพรัตน์ สังวริบุตรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโดยผลงานที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากผู้ชมอย่างมากและมีความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมไทยอย่างสร้างสรรค์